ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนแฟนเพจ Private Handbag สวัสดีค่ะ ก็วันนี้มีเรื่องนะคะ เรื่องเล่าเม้ามอยสำหรับคนชอบแบรนด์เนมนะคะ หรือว่า Hermès นะคะ เมื่ออาทิตย์ก่อนได้เข้าช็อป Hermès นะคะ ก็ ไปเยี่ยมชมดูเกี่ยวกับ กระเป๋าเขานะคะ แล้วก็ มีความคิดอยากจะได้ น้องๆของแคลรี่นะคะ ก็ได้มาเป็นตัวนี้นะคะ คือราคาของเขาเนี่ยมันไม่สูงมากนะคะ มันสามารถว่าเรา เป็นของที่เราถือเล่นๆนะคะ ไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องเครียดเหมือนเคลลี่นะคะ เคลลี่เราอาจจะดูแลรักษายากหน่อยนะคะ อันนี้เป็น canvas มันก็เบาๆนะคะ ไม่หนักมาก ก็มาพร้อมสายที่แบบ กระชับบ่านะคะ บ่าดีนะคะ คล้องบ่าก็ดีนะคะ แต่มันก็แกะได้นะคะ แต่ว่ามันรู้สึกว่า ถ้าถือไปอย่างเงี้ยมันจะดูไม่สวยงามนะคะ มันไม่ smooth ไม่ราบเรียบลงมานะคะ มันดูแบบมันอย่างเงี้ย ถ้ามันแกะได้นะคะ ก็จะสวยนะคะ เนี่ยแต่มันต้องคล้องไว้อย่างเงี้ยนะคะ แต่ถ้าแกะได้คือแกะออกไปเลยนะคะ แล้วก็อาจจะเปลี่ยนสายนะคะ เปลี่ยนสายใหม่ ที่มันดูแบบว่าเวลาเราปล่อยแล้วมันไม่ดูรกๆนะคะ เนี่ย เปลี่ยนสายใหม่นะคะเราจะใช้สายหนังนี้ก็ได้ค่ะ เวลาปล่อยลงมันจะดูแบบ อันนี้กว่านะคะเนี่ยมันจะดูแบบ นะคะ มันจะไม่ <laughs> เป็นอย่างเงี้ยเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ย นะคะ มันก็จะ ไม่รกไม่รุงรังอะประมาณนะคะ แต่ถ้าจะให้เป็นแฟชั่นนะคะ เราก็จะถอดตัวนี้นะคะ ถอดสายได้นะคะ เราก็จะใช้กับ จะอันเนี้ย โซ่นะคะ เป็นโซ่ อันนี้ของอีกใช้กับ Dior นะคะ แต่ดิฉันจะมาใส่กับตัวนี้ก็ได้นะคะ เนี่ยมันได้กันนะคะ เนี่ยมันเท่ๆนะคะ ก็ถ้าเปลี่ยนนะคะ มันก็จะเท่นะคะ มันเป็นชอบรุ่นนี้เพราะว่ามันสนุกสนานในการแต่งนะคะ ดีไซน์ อันนี้ก็เป็นหนึ่งเดียวนะคะ หนึ่งเดียวในโลกก็ว่าได้นะคะ เป็นดีไซน์ของดิฉันเองนะคะ จริงๆซื้อมาเขาไม่ได้มีให้นะคะ แต่ดิฉันก็เอาของ Hermès นะคะ ซื้อมาอีกใบหนึ่งแล้วก็เอามาแบบ จริงๆแล้วไม่ชอบเป็นกระเป๋าที่เขามีซิปมันใช้แบบด้านหลังมันดูไม่ comfortable มันดูเหมือนว่าไม่เสร็จอะคล้ายๆกับว่าเขาทำมาแล้ว สินค้าตัวนี้มันคนรีวิวน้อยมากเลยนะคะ รู้สึกว่าเขาก็เลยแบบว่า มันจะใช้ยากอะใช้ยากใช่ไหมเพราะว่าต้องเปิดเนี่ยมันยุ่งยากใช่ไหมคะตอนเนี้ยเขาก็เลยต้องทำกระเป๋าซิป ซึ่งดิฉันมองว่ามันไม่น่าจะอยู่ด้านหลังนะคะดิฉันมองมันน่าจะอยู่ด้านหน้านะคะกระเป๋าซิปมันเวลาเราใช้เราต้องแกว่ง หันไปอย่างเงี้ยจะใช้หยิบอะไรข้างหลัง ก็เลยแบบว่าถ้าไอเดียนะคะ ถ้าเกิดเขาออกแบบนะคะ ถ้าเป็นรุ่น ซิปอยู่ด้านหน้าแล้วเปิดเข้าไปไม่ใช่อยู่ข้างนอกนะคะแต่ต้องอยู่ข้างในนะคะแล้วก็เปิดเงี้ย จะเป็นอะไรที่แบบว่า น่าจะมีคนนะคะสนใจมากขึ้นรีวิวมากขึ้นนะคะแต่รุ่นนี้นะคะรุ่น Hermès ไม่ค่อยมีคนรีวิวนะคะแบบว่าเขาก็ออกมานานนะคะบางคนก็ไม่ค่อยรู้จักเลยถ้าไม่เล่น Hermès เลยเขาจะไม่รู้นะคะว่าเป็น Hermès เลยนะคะเพราะสัญลักษณ์น้อยมากเขาจะรู้จัก Kelly Birkin Kelly กับ Birkin นะคะเขาจะรู้กันแค่นั้น แล้วก็จะมีรุ่นที่ถืออีก 2-3 รุ่นนะคะแต่รุ่นนี้น้อยมากนะคะที่ดูในรีวิวนะคะคนไทยก็น้อยนะคะที่จะเอามารีวิวนะคะแต่ดิฉันก็มาดีไซน์ใหม่หมด <laughs> ดีไซน์แต่งอันนี้ SA เลือกให้เขาบอกสีสัน มันต้องตัดกันก็เลยเชื่อเขานะคะเพราะว่าตัวเองก็เป็นคนไม่ช่างแต่งนะคะก็ต้องไปหาเขานี่ได้ความรู้เพิ่มเยอะเลยนะคะทั้งการแต่งตัว เสื้อผ้า <laughs> อะไรเงี้ยเขาก็แนะนำดีนะคะแล้วก็มาแต่งเองนะคะ อันนี้สิ่งอย่างตัวเนี้ยก็เราก็มาดีไซน์นะคะก็ถึงบอกว่ามันคือหนึ่งเดียวในโลกเลยนะคะ ทำไมถึงชอบใบนี้ติจังติเขาจัง <laughs> ติเขาแต่ว่าทำไมถึงเอาเข้ามาก็จริงๆแล้วชอบสีนะสีที่แบบสีใจจริงตอนเปิดมาเซอร์ไพรส์มากเพราะในใจอยากได้สีแดงนะคะสีแดงแล้วเปิดมาเป็นสีแดงและใจนึงก็อยากได้สีขาวก็ไม่คิดว่าจะมี two-tone ปกติมันจะมีสีเดียวนะคะแต่ว่าสีเนี้ย มันได้มา ในอเมริกานะคะเข้ามาเฉพาะในอเมริกานะคะรุ่นนี้และที่เป็น two-tone ปกติจะมีสีใดสีหนึ่งเลยนะคะสีดำก็ดำค่ะ น้ำตาลก็น้ำตาลไปเลยอะไรเงี้ยแต่รุ่นนี้เป็น two-tone แล้วก็เป็นใบที่เข้ามาเฉพาะในอเมริกานะ <laughs> ก็ในอเมริกาก็ราคาก็ค่อนข้างสูงกว่ายุโรปนะคะเพราะว่าอเมริกาเขาจะบวก tax อะไรนะคะก็ แต่ว่าอเมริกาเนี่ย เขาแบบเรา ตรงที่ดิฉันไป SA อะไรเงี้ยเขาก็บอกว่า เราก็พูดกับเขาง่ายๆไง เราบอกว่าดิฉันอยากได้ Kelly ชอบ Kelly ตอนนี้ไม่มี Kelly ก็เอาอันนี้มาก่อนนะเพราะว่าเอาอันนี้มาก่อนก็เขาให้เวลาเปลี่ยนได้ภายใน1 เดือนนะคะยังหา Kelly ไม่ได้นะคะ ก็ซื้อมานะคะเขาบอกว่าถ้าเกิด ไม่ได้ก็ไปเปลี่ยนใน1 เดือนนะคะแต่ดิฉันก็รักเขาค่ะก็คือจะบอกว่า จริงๆแล้วเขาน่ารักมากแต่งเติมเสริมแต่งดีไซน์หนุกหนานได้หลายแบบหลายสายหลายดีไซน์ถอดออกหรือว่าเอานี้ไปใส่กับสีดำก็ได้นะคะก็ชอบประทับใจเขามาแต่งนะคะมาแต่งมาเติมมาเสริมเขาก็ดูดีนะคะใช้ได้หลายรูปแบบนะคะแล้วก็ล้วงของง่ายไหมตอนนี้ทำใหม่ <laughs> คือไม่ได้แกะของเขาอะไรเลยนะคะเพียงแต่เราแค่แบบเนี้ยแทนที่ร้อยช่องให้มันชิดเงี้ยแล้วก็แบบ เหมือน peekaboo เลย <laughs> ตอนนี้ก็ peekaboo ของ Fendi นะคะเขาก็จะเนี่ยประมาณเนี้ยเนี่ย ที่ขอโทษนะคะที่พูดเร็วอ่ะเพราะว่าไม่อยากให้เพื่อนๆเสียเวลานะคะ ได้ดูของคุณ แบ็คบอยแบ็คบอยคุณเอกแบ็คบอยนะคะ เขา good idea นะคะเนี่ยเขาจะทำเอากระเป๋าเนี่ย เข้าไปไว้ข้างในนะคะไม่ไว้ข้างหน้าข้างหลังอย่างนี้นะ เขาเอาไปแบบอันเนี้ยแล้วก็เอาไปไว้ข้างในทีนี้ฉันมองดูแล้วมันเรียบหรูกว่าอย่างนี้นะคะมองดูแล้วมันหรูดี ดิฉันรู้สึกว่าอย่างเงี้ยมันดูเกินเกินมามันดูเหมือนแบบว่าไม่ comfortable ไม่เสร็จอ่ะคือคล้ายๆกับรุ่นก่อนเขาทำไว้แล้ว คนอาจจะไม่ค่อยถนัดที่จะเปิดใช้เปิดใช้เงี้ยเขาก็เลยเอามาใส่แล้วฉันว่ามันไม่เสร็จอ่ะถ้าเกิดอันนี้ไปอยู่ด้านในของด้านหน้าโอเค เวลาเปิดใช้เงี้ยมันจะดู comfortable กว่านะคะมันจะดูแบบ โอกว่านะคะ <laughs> ทำไมคุณถึงเอารุ่นนี้มาก็บอกว่าแล้วก็บอกแล้วนะคะว่าฉันอยากทำยอดแต่มองดูแล้วอ่ะ คือจะไปซื้อจิวเวลรี่ที่เป็น diamond อะไรเงี้ย ก็รู้สึกราคามันสูงนะคะกระเป๋าใบอื่นล่ะใบอื่นมันก็สูงอยู่นะคะใบอื่นก็เป็นหลัก หมื่นเหรียญเหมือนกัน ใบเนี้ยมันก็โอเคแล้วนะคะที่เราจะแบบ เขาก็จะให้ ใบนี้ที่ฉันก็โอเคแล้วนะคะที่จะรอซื้อรอเคลลี่นะคะ <laughs> เขาก็รับปากแล้วนะโอเคนะคะก็ แต่ถ้าเพื่อนๆแฟนเพจคนไหนชอบรุ่นนี้นะคะ รุ่นนี้สีนี้ดีไซน์แบบนี้หนึ่งเดียวในอเมริกานะคะที่เข้ามานะคะแบบว่าเข้ามาแบบ ดิฉันดูรีวิวย้อนหลังนะคะไม่เคยเห็นแบบรุ่นนี้สีนี้นะคะก็หลายปีมากแล้วนะไม่เคยเห็นนะคะก็มีเพิ่งมีใบเนี้ยดิฉันก็เลยประทับใจนะคะก็เลยแบบว่า อย่าเก็บไว้ก่อนนะคะแต่ถ้าเพื่อนแฟนเพจคนไหนสนใจมาแลกใช้กันก่อนก็ได้กันแลกใช้เรียกว่าแลกใช้ ไม่หมายถึงว่า จะรับช่วงไปใช้ต่อนะคะก็ได้นะคะเพราะว่าก็เพิ่งออกจากกล่องมาเลยนะคะ ก็ไม่ได้ เอาไปตรงไหนนะคะเพราะว่าเก็บไว้1 เดือนถ้าแคลรี่มาดิฉันจะเอาไปเปลี่ยนแคลรี่นะคะเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคะ ก็ <laughs> ขอบคุณแฟนเพจ Private Handbag สวัสดีค่ะ